สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่แบบอายุเลขสามบวกกับเราบ้างเอ่ยยกมือ <laughs> มีบางคนที่ซ่อนมือไว้นะคะเนาะตะกี้ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่อายุ สามสิบ บวกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะ ทุกคนก็มีปัญหากระค่ะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยกำลังยับยั้งการเกิดอยู่นะคะ ซึ่งตักกี้นะคะก็ดูแลตัวเองนะคะในทุกๆวันนะคะ ด้วยการทาครีมบำรุงทาเซรั่มนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะตักกี้นะคะก็ทากันแดดค่ะ ซึ่งกันแดดตัวนี้นะคะตักกี้นะคะก็มีส่วนผสมนะคะทั้งวิตามินนะคะ แล้วก็คอลลาเจนนะคะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้กับผิวของเรานะคะ ให้มีความฉ่ำและทั้งนี้นะคะยังช่วยปกปิดนะคะ รอยดำแดงนะคะ บนผิวหน้าของเราได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะคือแบบเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะสำหรับนะคะรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็มีค่า เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ และทีนี้นะคะตาก็จะรีบนะคะตบแป้งกันเลยนะคะ ให้รองพื้นเซตตัวเข้าหน้านะคะ ประมาณหนึ่งนาที แล้วก็รีบตบแป้งแบบนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการความบางเบาก็สามารถที่จะใช้แปรงแต่งหน้าได้เนาะแต่ว่าสำหรับตัวตั๊กนั้นนะคะ ต้องการการปกปิดตั๊กก็จะใช้พับนะคะ ตบตบตบนะคะ ทุกคนจ๋าและนี่ค่ะก็ปกปิดอำพรางนะคะ รอยดำแดงของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ค่ะก็แต่งหน้าแบบ everyday look กันเลยนะคะ เอ๊ะ everyday look นี่คืออะไรอ่ะ ก็คือแบบลุกขึ้นมาแต่งหน้าปะ อ๋อ <laughs> มันก็คือการแต่งหน้าง่ายๆของเราในทุกวันนั่นเองค่ะเพื่อนๆ <laughs> พูดเองก็งงเองนะคะ ก็ไม่มีมุกจะเล่นก็ขอเล่นมุกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะดิฉันก็แบบเป็นคนที่แบบแต่งหน้าง่ายๆจริงๆนะคะ ที่รักก็คือแบบเอาที่ทาตามาทาแก้มแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของดิฉันเถอะค่ะนะคะ แล้วก็นะคะชอบชอบเป็นคนที่แบบทาลิปสีส้มนะคะ แล้วก็หรือว่าไม่งั้นก็จะทาแบบสีชมพูนูดนะคะ สองสีนี้นี่ค่ะเราก็จะแบบว่า glitter นะคะ ใต้ตาให้แบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งด้วยเสร็จ
มาทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำของกันแดดและก็แป้งกันนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ สาดลงไปแล้วนะคะหนึ่งแก้วนะคะ อื้อหือเป็นไงกันบ้างคะไม่ไหลไม่ยืมโอเคยังไม่พอค่ะเอาอีกแก้วหนึ่งแล้วกันนะคะเออนะคะโอ้โห <laughs> แต่ว่าดิฉันนั้นนะคะเคืองตามากเลยนะคะตอนนี้ <laughs> มาค่ะมาดูที่แมสของเรากันว่ามันจะติดแมสหรือเปล่าโอ้โหนะคะไม่ติดนะคะทุกคนจ๋าก็แสดงว่านะคะกันเหงื่อกันน้ำได้ดีนะคะสำหรับนะคะแป้งพับนี่เลยนะคะมีเบอร์เดียวค่ะเข้าได้กับทุกสีผิวนะคะเวลาที่นะคะเรานะคะเอ่อทาผ่านไปแล้วนะคะบวกกับเอ่อกันแดดรองพื้นตัวนี้นะคะเขาก็จะค่อยๆนะคะเซตตัวนะคะเข้ากับผิวของเรานะคะแล้วก็นานไปเนี่ยก็คือจะมีความแบบฉ่ำวาวมากเลยจ้ะทุกคน